บ่มีแววไอ้สิตอบมาหมดปัญญาแล้วบ่มีแนวให้เป็นที่พึ่งยิงเอิญไอ้ใส่มอหนึ่งอดความคิดถึงฝากใจไปหาหนุ่มมหาได้หรือว่า ไปมีพันยาบ่อยฟังก็ได้โรคน,นะหากตัดใจได้น้องสิกันใจลือ ้องจางรุดมาจากสวรรค์พุ่นเลอไมารวยความมันใจมาย้มผู้วาเวียงจันทร์องค์กของต้นพองามงอนคือสินสวรรค์เอาไปตอนแม่ย่าเวียงจันทร์นั่นก็คือ เพียงกระยมาจากสวรรค์ผ่านเส้นหนุท่แขกเจ็ดใจน้องเดิมแปลกมาหอดท่าแขกโทรบอับสายอดปากกระดิ่งโทรไปหาสัญญาณขาดไปหอดพระบาทโอนสันทางไกล หัวใจน้องเริ่มกลางวลนหอดคิวรถมีละครหลวงเบียงจันนั้นตามคนหูจากกันมาอายมีเมียแล้วลงสองคนบออยากเสีอใจยริงตามไปยหา เห็นไอเดี๋ยวรูกสองคนถูกเมียหายอจนขาสัน้นผิดหวังอย่างแรงเมารถมีขึ้นบ้านหักเทโนวาวเวียงจันต้องผู้สาวสวรรค์มี่รูกมีเมียสังมารวงหลอกกันเอา แม่ร้องเพลงกล่อมจนดับเลยหรอลูกดับคาป่าหญ้าเลยเหรอเป็นอย่างนี้ไปได้โอ้โหน้องหมีน้อยอันนี้ที่นี่ที่คันนานลูกป่าหญ้าเลยนะเดินมาดีๆล้มดับเลยหรอลูกึึอะนึงมาดับเอ้าแมวดูเสือนี่ฮะหอด้วยร้อเพลงเบอยากเสือใจ ยิ่งตามไปห,หายกลางวลเห็นอายเดยวดูกสองคนผูกเมียหายจนขาสันผิดหวังอย่างแรงเมารถมีขึ้นบ้านขักแทโนอโวบาเวียงจันต้องผู้สาว ต้มผู้สาวสวรรค์ต้มคักต้มเน่ต้มนงจนเปื่อยไม่ได้ฟังเสียง พียงแพวหวานของบ่าวานไก่เมนแทวว่าอายลงหลเหนื่อยเนาะมีน้อยลงหักปักใจเพียงสาวหวานเกินบ่เหมือนคําเว้าเมื่อพบกันเห็นอายทําเหมือนอยากเทลอลงมักสู่พุผู้สาวบ้านเกินลงคําลอรวง Điều cần, bà điều cằn mà dưới dán cho nó ngập ai bà mua mau hát ba bà, bàn cây <laughs>